อืมให้ดู ดูตึกนี่เขาเรียกตึกอะไรอะ
แชงกรีล่า
โรงแรมในข้างล่างเนี่ยแชงกรีล่า แต่ว่าอันสูงๆอะ
ชื่ออะไรวะ
ที่เรียกว่าคอนราด
ไม่ใช่คน
ไม่ใช่อะไรนะ ที่ปุ๋ยพรทิพย์มาแต่งเหรอ
เออ
ที่ปุ๋ยพรทิพย์มาแต่งงาน
คอลาดอยู่นู่นวิทยุ
นี่โรงแรมอะไรวะ ข้างบนนะเขาเป็นอันนี้น่ะ ร้านอาหารชมวิว ข้างบนน่ะ ทัวร์กรุงเทพทัวร์กรุงเทพตอนกลางวัน ดูโรงแรมสูงๆดูตึกสูงๆกัน อยู่บ้านก็ทัวร์ ต้นไม้นี่มากรุงเทพก็ทัวร์ตึกสูงๆรถติดบนสาทรเนี่ย นี่บนบนสะพานสาทรนะคะเนี่ย สะพานสาทรเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูตึก ให้ดู นี่แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยา โรงแรมแชงกรีล่า แม่น้ำสาทร โอ้ยไม่ดิแม่น้ำเจ้าพระยาแต่บนสะพานสาทรไม่ใช่แม่น้ำสาทรแม่น้ำเจ้าพระยา แต่เนี้ยสะพานสาทร พูดผิดพูดผิด แม่น้ำเจ้าพระยา ปึ๊บทัวร์กรุงเทพ ทัวร์กรุงเทพดูตึกเหมือนเขาเอากล่องมาวางไว้ โรงแรม เราก็มาทัวร์ทัวร์ตึก อีกวันหนึ่ง
ตึกสูงที่สุด
ตึกตึกมหานครเหรอ เห็นไหมคะตึกมหานคร แหว่งซ้ายแหว่งขวา ตึกมหานคร บางป้ายป้ายบาง